วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอรายงานผลการดำเนินงาน โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ดังต่อไปนี้ ข้อมูลทั่วไป วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี ตั้งอยู่เลขที่ 25 หมู่ที่ 2 ตำบลลำหนองแสน อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่ทั้งหมด 100 ไร่ มีบุคลากรทั้งหมด 67 คน แบ่งเป็นผู้บริหารจำนวน 5 คน ครูจำนวน 39 คน ลูกจ้างต่อนักการภารโรงจำนวน 23 คน มีนักเรียนนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2568 รวมทั้งสิ้น 1,714 คน ผลการดำเนินงานประจำปีพุทธศักราช 2568 วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีได้ดำเนินการจัดทำพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ภายในสถานศึกษาจำนวน 10 แห่ง โดยมีกิจกรรมหลักด้านการปลูกพืชผักสวนครัว รวมทั้งสิ้นกว่า 10 ประเภทได้แก่พริกผักบุ้ง มะเขือ ผักกาดขาว ผักกาดเขียว กะหล่ำปี ผักชีลาว ตะไคร้ ข่า ขิง คะน้า กะเพรา มะกรูด มะละกอ เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำบัญชีรายรับ รายจ่ายอย่างเป็นระบบ และมีการใช้สารชีวพันธุ์และจุลินทรีย์ เพื่อการบำรุงรักษาดิน รวมทั้งดำเนินการประชาสัมพันธ์กิจกรรม โดยติดตั้งบอร์ด ป้าย และสื่อเผยแพร่ความรู้แก่ผู้เรียนและผู้สนใจ 2. ด้านการเลี้ยงสัตว์ ได้ดำเนินการเลี้ยงสัตว์จำนวน 2 ชนิด ได้แก่ สุกรจำนวน 10 ตัว ไก่พื้นบ้านจำนวน 10 ตัว โดยมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ต้นทุนและผลกำไร ในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม มีการนำจุลินทรีย์ชีวภาพมาใช้ในการดับกลิ่นมูลสัตว์อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สภาพแวดล้อมภายในโครงการสะอาด เหมาะสมต่อการเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อบอร์ดและป้ายประชาสัมพันธ์ เพื่อเผยแพร่ความรู้และข้อมูลต่างๆ ให้แก่ผู้เรียนและผู้สนใจอย่างเหมาะสม 3. ด้านการประมงได้ดำเนินการเลี้ยงสัตว์น้ำได้แก่ กุ้งจำนวน 300 ตัว ปลาดุกจำนวน 200 ตัว โดยมีการหมุนเวียนผลผลิต และจำหน่ายให้แก่บุคลากรในวิทยาลัย รวมถึงบุคคลทั่วไปที่สนใจ ทั้งนี้ได้มีการจัดทำบัญชีรายรับ รายจ่ายของการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้ในการบริหารจัดการด้านต้นทุนและผลผลิต ในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม มีการใช้จุลินทรีย์ชีวภาพในการบำบัดน้ำเพื่อลดกลิ่นและรักษาคุณภาพน้ำให้เหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยง นอกจากนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านบอร์ดนิทรรศการและสื่อเผยแพร่ เพื่อถ่ายทอดความรู้และข้อมูลข่าวสาร การขยายผลโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีได้นำความรู้จากการดำเนินโครงการไปขยายผล ดังนี้ 1. โครงการถ่ายทอดความรู้ด้านจุลินทรีย์ชีวภาพ จัดกิจกรรมอบรมการทำจุลินทรีย์ชีวภาพให้แก่นักเรียน นักศึกษา และโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อขยายองค์ความรู้สู่ชุมชนการศึกษาโดยรอบ 2 โครงการตลาดน้อย NKS นำผลผลิตจากโครงการชีววิถีมาจำหน่ายให้แก่บุคลากรและนักเรียน นักศึกษา สัปดาห์ละ 2 ครั้งทุกวันศุกร์ เพื่อสร้างช่องทางการตลาดและส่งเสริมความรับผิดชอบทางการเงิน 3 โครงการยกระดับสถานศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง จัดอบรมให้ความรู้แก่ครูและนักเรียน นักศึกษา เพื่อบูรณาการเข้ากับโครงการชีววิถี และเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง 4 โครงการผลิตจุลินทรีย์จากเศษอาหาร ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษานำเศษอาหารที่เหลือใช้กลับมาแปรรูปเป็นจุลินทรีย์ชีวภาพ เพื่อลดของเสียและสร้างประโยชน์สูงสุด 5 โครงการธนาคารโรงเรียน เชื่อมโยงการดำเนินงานโครงการชีววิถีกับการส่งเสริมความรู้ด้านการออม ให้นักเรียน นักศึกษาได้เรียนรู้การวางแผนการเงินและการเก็บออมอย่างเป็นระบบ การขยายผลสู่ชุมชน วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีได้นำองค์ความรู้จากโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนไป ขยายผลสู่ชุมชนในเขตหมู่บ้านหนองไม้ตาย โดยถ่ายทอดความรู้และทักษะให้ประชาชนได้เรียนรู้และปฏิบัติจริงในเรื่องต่างๆ ได้แก่ การเลี้ยงปลา การเลี้ยงกบ การปลูกผักสวนครัวไว้บริโภค และจำหน่ายในครัวเรือน ซึ่งช่วยให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเอง ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และเกิดการพัฒนาชุมชนอย่างเหมาะสม และยั่งยืนการขยายผลสู่ครู บุคลากร และนักเรียนนักศึกษา การขยายผลโครงการชีววิถีสู่ครู บุคลากร และนักเรียน นักศึกษาดำเนินการดังนี้ 1. ครูและบุคลากร ครูได้นำความรู้จากโครงการไปเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ ปลาดุก กบ และไก่ รวมทั้งปลูกผักหลายชนิดไว้บริโภคในบริเวณบ้านพัก มีการนำจุลินทรีย์ชีวภาพมาใช้ในการบำบัดน้ำและบำรุงรักษาดิน เพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงสัตว์และปลูกพืช 2. นักเรียนนักศึกษาได้นำความรู้จากโครงการชีววิถีไปใช้ในการเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ และปลูกผัก เพื่อบริโภคและพัฒนาทักษะด้านอาชีพ การดำเนินการดังกล่าว ช่วยให้ครู บุคลากร และนักเรียน นักศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ด้านชีววิถีได้จริง ด้านสิ่งแวดล้อมและธนาคารจุลินทรีย์ชีวภาพ วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีได้ดำเนินโครงการธนาคารจุลินทรีย์ชีวภาพ เพื่อให้ความรู้แก่บุคลากรและนักเรียน นักศึกษา โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. การสาธิตการใช้จุลินทรีย์ชีวภาพ จัดสาธิตการนำจุลินทรีย์ชีวภาพไปใช้ทำความสะอาดบริเวณต่างๆ ได้แก่ ห้องน้ำ ห้องส้วม และทางระบายน้ำ ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้อย่างถูกต้องและเหมาะสม 2. การจัดการและความรับผิดชอบ แต่งตั้งบุคลากรผู้รับผิดชอบในการดูแลรักษาห้องน้ำ ห้องส้วม และบริเวณรอบๆ ส่งเสริมการจัดการด้านสุขาภิบาล และสิ่งแวดล้อมให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย การดำเนินงานดังกล่าว ช่วยให้บุคลากรและนักเรียน นักศึกษาเกิดความรู้ความเข้าใจในการใช้จุลินทรีย์ชีวภาพ เพื่อรักษาความสะอาด และบำรุงรักษาสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาอย่างเหมาะสม การดูแลความสะอาดโรงอาหารได้ดำเนินการใช้จุลินทรีย์ชีวภาพ ในการทำความสะอาดโรงอาหารอย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. การทำความสะอาดด้วยจุลินทรีย์ชีวภาพ ใช้จุลินทรีย์ชีวภาพในการทำความสะอาดพื้นผิวและบริเวณโรงอาหาร ติดตั้งป้ายบอกวิธีการใช้อย่างเหมาะสม 2. การบริหารจัดการและความรับผิดชอบ แต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบประจำวัน วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีได้นำจุลินทรีย์ชีวภาพที่เหลือใช้ กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การบริหารโครงการชีววิถีในสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีได้ดำเนินการบริหารโครงการชีววิถีอย่างต่อเนื่อง โดยมีการรายงานผลการดำเนินงานประจำปี 2567 และได้ขยายผลแก่บุคลากร นักเรียน นักศึกษา และชุมชน การดำเนินงานดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องและการบริหารจัดการเชิงประจักษ์ โดยทุกกิจกรรมมีการติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลอย่างเป็นระบบ การประชาสัมพันธ์โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการชีววิถีผ่านหลายช่องทาง เพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงานและสร้างความรับรู้แก่ผู้สนใจ ดังนี้ 1. ช่องทางภายในสถานศึกษา ใช้สื่อประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัย เช่น บอร์ดนิทรรศการแผ่นพับ และกิจกรรมภายในวิทยาลัย 2. ช่องทางออนไลน์ เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น TikTok และแพลตฟอร์มออนไลน์อื่น ๆ เพื่อเข้าถึงนักเรียน นักศึกษา และชุมชนการแปรรูปผลผลิตจากศูนย์การเรียนรู้ วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีได้ดำเนินการ แปรรูปผลผลิตจากศูนย์การเรียนรู้ เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ ดังนี้ 1. การแปรรูปปลาดุกแดดเดียว นำปลาดุกที่เลี้ยงในศูนย์การเรียนรู้มาผลิตเป็นปลาดุกแดดเดียว เพื่อจำหน่ายและใช้บริโภค 2. การแปรรูปน้ำพริกปลาดุกฟู ผลิตน้ำพริกจากปลาดุกฟู เป็นผลิตภัณฑ์พร้อมบริโภค 3. การแปรรูปหน่อไม้ดอง นำหน่อไม้ที่ปลูกในศูนย์การเรียนรู้มาดอง เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูป การแปรรูปดังกล่าวช่วยให้เกิดการใช้ประโยชน์สูงสุดจากผลผลิต สร้างรายได้ และเสริมทักษะด้านอาชีพให้แก่นักเรียน นักศึกษา